สวัสดีเด้อค่ะ ก่อนไปเลือกตั้งก็ทำภารกิจของแม่พร้อมทิ้งขยะพี่น้อง อ๋อ ให้ลูก
Mamma.
อะไรลูก
Mamma, så här.
Ja.
Mamma, jag ska köra det.
Ska du köra den?
Okej.
Vad är Evelina då?
Mm.
Lina เอ้ย
Mina öj, där!
ลีน่าเอ้ย เข้ามาลูก
Där! Hej.
กวนผูกตุ๊กตาให้พร้อมได้นั่นไม่ตายผูก
Lina bil.
อะไรลูก
Lina köra bil.
อ๋อ อ๋อ ระวังรถนะลูก ไป
Tjena!
Hej då Hot Wheel Collection. Hot Wheel Collection är hemma.
Collection hemma.
อืม
Hej då, Hot Wheels Collection. Kom.
ปวนปานว่ารู้ทางลีน่าก็ได้มาคอมว่าซั่น
Vad här?
กำลังพากันซ่อมรถจักรยานจ้ะ
Oj, mamma, titta.
อือฮึ Måste försiktigt นะลูกนะ Man kan titta ner den ปะแม่พาไปเบิ่งว้าว นี่ก็อยู่เทิงภูเด้อจ้ะ นี่วิวเทิงภูจ้า
Vad is det?
Ja, is dog ลูก
Oj, titta!
วิวเทิงภูนี่ คนก็จะขึ้นภูมาเนาะจ้ะ
Mamma!
ภูต่อภู <laughs> เนินต่อเนิน ก็จะถึงข้างบนได้
Mamma, titta!
หลายสันบ่พี่น้องว่า
Mamma, titta!
อ๋อลูก สวัสดีค่ะ ทุกท่านนะจ้าพาเบิงชมวิวเทิงภูทีละเห็นบ่จ้ะ <laughs> จะพากันไปเลือกตั้งจ้ะพี่น้อง โอเคค่ะ
Vad är
นี่ค่ะ เห็นตึกสูงบ่ตึกสูงเนี่ยก็เป็นห้างเนาะจ้ะห้างจะอยู่นู่น
här? Oh.
ส่วนแม่ไต้จะไปเลือกตั้งอยู่ตรงนู้นเนาะจ้ะ
Wow! Titta! Leka!
นี่ ตรงนี้มันต้องอ้อมจ้ะ ลงไปจังซี่บ่ได้นี่ก็อยู่ยืนอยู่เทิงภูจ้ะบ้านอยู่เทิงภู
Där, kolla här! One.
<laughs> นี่แหละก็จะขึ้นมา เนินขึ้นหยังหน้าหนาวนะพี่น้อง หน้าหนาวยังบ่เท่าใดหน้าหิมะนี่แหล้วพี่น้องจ๋า
Mamma?
ลำบาก
Hej då, Hot Wheel Collection!
ลื่นนั่นแหล้วทั้งลื่นทั้งล้มบ่ว่าแต่คนล่ะ รถก็ลื่นขึ้นภูบ่ได้บัดนี้ โอ้ยากไปไสมาไสยากหน้าหนาวหน้าหิมะจ้ะโอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายนะพี่น้องแอปเปิลป่า ลูกพากันลงเนินแล้วบัดนี้ ตอนมาจังมาเก็บ <laughs> จักสิลูกสิพาไปทางใด <laughs> ปานมารู้จักทางเอาโลด <laughs> เด็กน้อยนี่
Mama!
พวก
Kolla titta här!
แม่นวินว่ารถสปอร์ต <laughs> สีขาว
Poppy!
อ๋อ sportbil ยอลูก มาลูกมา ก็มาลูกมาไม่ไปทางนู้นลูก Inte den.
Mamma, kolla titta här! Bergis.
นี่นะ vi går den här sidan. Gå den sidan ลูก
Nina, pumpa, Nina.
อ๋อ นี่นะปุ่มปุ่ม <laughs> บึนบึนเพิ่นเอิ้นปุ่มปุ่มเอา
Nina, den.
ไป
Titta!
เนินด้านหลังนี่จะสะดวกสบายกว่า แต่มันก็เป็นเนินคือเก่าล่ะพี่น้องขึ้นภูคือเก่า
Hey! Mama, what's that this car? Mama, what's that this car?
อ๋อ เข้ามาลูกมา เข้ามาลูก นี่นะคอม นี่จ้ะหม่องเลือกตั้ง เป็นโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ใกล้ๆบ้านจ้ะ ใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆห้าง นี่จ้ะ ก็จะมาเลือกตั้งอยู่โรงเรียนนี่เนาะจ้ะเนาะ ใกล้ๆบ้าน
Fuji.
แม่นวินลีน่าใหญ่มากก็สิได้เข้าโรงเรียนนี่ล่ะ ใกล้ๆ ถ้าบ่ซั้นก็จะไป มันมีหลายโรงเรียนอยู่จ้ะ อยู่ใกล้ๆ เอาหมวกพร้อมบัดนี้ เอา สิถอดหมวกบ่ลูก อ่ะ แม่นวินถอดหมวก ไป <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง ไปไสก็เอาลูกไปนำ บ่ว่าวันหยุดหรือบ่ว่าวันทำงานหรือบ่ว่าวันเรียน ทุกสถานที่จ้ะ นี่ล่ะค่ะ ชีวิตแม่ต่ายเลี้ยงเดี่ยวค่ะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณส่ำนี้จ้ะ